อืม มันมันคืออะไรครับ
อ่าในช่วงสงกรานต์เนาะยายจะทำขนมเทียน คนเหนือเปิ้นฮ้องข้าวหนมจ๊อก ข้าวหนมจ๊อกไส้เป้าไส้หวานไส้หวานนี่ก็เอามะพร้าวโม่ เนาะเอามะพร้าวโม่ ใส่กระทะ
หอมก็
อ่าคั่วให้หอมก่อนเนาะ
ก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
อ่าใส่น้ำตาลปี๊บวันนี้เราจะใส่ไส้เขาจะใส่งาขี้ม่อนด้วย หอมฉุยเลยแน่นอน อืม นี่คั่วคั่วเป้าโม่ มีกากก็เอาออกไปเนอะ กินแล้วมันบลำ อ่า คั่วไปเนาะ เราทำไส้มันก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยทำ เทศกาลมันก็ต้องทำข้าวหนมจ๊อก ข้าวหนมจ๊อกขนมเทียน มันถึงจะปึง นี่ผ่อนไฟนิดนึง อืมไฟเบาๆ เอามะพร้าวคั่วจนหอมเนาะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ เนี่ย คั่วมะพร้าวจนหอมแล้วเนาะแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่ นี่มะพร้าว กิโลครึ่งโลอ่ามะพร้าวครึ่งกิโลมะพร้าวโม่ครึ่งกิโล
น้ำตาลก็คือ
น้ำตาลปี๊บก็ครึ่งกิโลเนาะ อ่าใส่หมดเลย มะพร้าวครึ่งกิโลน้ำตาลปี๊บครึ่งกิโล น้ำตาลปี๊บนี่เด็กที่เอามากินเปล่าๆเนี่ยอร่อย <laughs> หอม ช่วงเทศกาลโอ้สงกรานต์ปีนี้ไม่ไม่ร้อนเมื่อวานฝนตกอย่างแรง เนี่ยสงกรานต์วันที่สิบสี่มาก็แต่ละบ้านเขาก็จะทำขนมทำกับข้าวเอาไว้ไปวัดพรุ่งนี้วันที่สิบห้าวันพญาวัน อืม อื อืมก็ไปเนาะมะพร้าวมันก็ร้อนแล้วเอาน้ำตาล ปี๊บลงก็ความร้อนในมะพร้าวมันก็เดี๋ยวก็จะช่วยละลาย น้ำตาล นะ มา ใช้ไฟอ่อนๆเนาะใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ไฟอ่อนนิดนึง นะ ผัดผัดคนๆไปเนาะน้ำตาลละลาย แล้วก็มะพร้าวก็จะฉ่ำน้ำตาลปี๊บนะหอมหอม อืมฉ่ำฉ่ำฉ่ำ ไส้หวาน <laughs> ไส้หวานไส้หวานหวาน แต่ถ้าใครไม่ไม่ชอบหวานมากก็ลดลดปริมาณน้ำตาลปี๊บลงนะอันนี้เราใส่งาขี้ม้อน จากไม่งาขี้ม้อนงา ล้างเรียบร้อย ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะงาขี้ม้อน คนเหนือนี่คนเหนือชอบกินงานี่เพราะว่าเออ ตอนหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเอางาเนี่ยไปคลุกกับข้าวข้างนอกข้าวนุกงาเนาะ งาให้ความอบอุ่นเขาก็จะชอบทานกัน อันนี้ถ้าเราเอางามาใส่ด้วยมันก็จะหอม เวลาทานมันก็ เวลากัดมันก็จะดังแป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็จะมีกลิ่นงาหอมขึ้นนี่อร่อยมาก อืม แล้วก็คนต่อให้จนหอมจนอีกนะสักพักหนึ่งค่ะ นี่ก็เร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ถ่ายต่อเนื่องเนาะก็ดูกันใช้เวลาว่ายายใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เรียบร้อยละ
น้ำตาลละลาย
น้ำตาลละลายละเราก็พอแล้วนะ อ่าแล้วเราก็พักไว้ต่อไปเราก็ไปทำแป้ง อ่าอันนี้รอให้เย็นแป๊บนึงเราก็ไปทำอ่าต่อไปเรามา เอาตองก่อนเนาะ ฉีกใบตองก่อนเพื่อที่จะตัด ฉีกใบตองประมาณนี้ ฝ่ามือหนึ่ง <laughs> ถ้าฝ่ามือเล็กๆเราก็ฝ่ามือ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็มาตัด ตัดใบตองกันเนาะอันนี้ก็ฉีกประมาณนี้เนาะ ตัด ขึ้นมาปึ๊บอย่างนี้พับครึ่งก่อนเนาะแล้วก็ตัด แล้วก็วนตรงตูด นี่ออกมา
ไปเป็นทรงนี้
ออกมาก็จะเป็นทรงแบบนี้นี่นะเอาไว้ห่อขนม นี่เนาะ ห่อขนมเทียน นี่จะตัดนี่นี่ นี่เรียบร้อยนี่แล้วก็ตัดจนหมดเนาะตามจำนวนที่เรา เออยายจะทำขนมเทียนประมาณ ยายเนี่ยขนมจ๊อก ถุงเนาะ
อืม
แป้งใช้แป้งข้าวเหนียว ถุงหนึ่ง แล้วก็ไส้ก็ครึ่งกิโลเนาะ ก็จะได้ประมาณ กี่ลูกนี่
อืม กี่ลูกอ่ะห้าสาม ห้าหกสิบลูกได้อยู่
ประมาณห้าหกสิบลูกเนาะ แล้วก็ตัดตองประมาณห้า
แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะห่อห่อเล็กห่อใหญ่
ห้าหกสิบแผ่น อืม
แบ่งลูกเล็กก็ได้
เพราะว่า <laughs> ใช่มันมันอยู่ขนาดลูกที่เราปั้นว่าเราจะปั้นลูกเล็กลูกใหญ่เนาะปริมาณแต่คร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณห้าถึงหกสิบลูกจะอยู่ประมาณนี้เนาะนี่เราก็ห่อนี่เดี๋ยวเราตัดตองให้เสร็จเดี๋ยวเรามาทาน้ำมันกันไปเรียบร้อยละแล้วก็เอาตองมาทาน้ำมันเนาะ
เยอะ อืม
เพื่อเวลาเรานึ่งเนี่ยมันจะ แป้งมันจะได้ไม่ติดใบตอง นะแนะนำเป็นน้ำมันหมูจะดีแต่น้ำมันพืชมันน้ำมันพืชมันไม่ค่อยติดหมายถึงว่าไม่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 ค่อยติดตองเวลาเราเอาใส่ก็แป้งมันก็ยังติดตองอยู่เนาะ
ไม่ติดเลย
ใช้น้ำมันหมู เวลาแกะออกมามันก็หล่นเลยเอาไม่ต้องไม่ต้องมาดึงแงะออกจากใบตอง นี่ถูถูถูอย่างนี้ก่อนเนาะ นี่แล้วก็ทาจนหมดเนี่ยเดี๋ยวเราก็ นี่นี่ก็เป็นเสร็จละใบนี่สำหรับใบตองเสร็จไปละไส้เสร็จละใบตองเสร็จละต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ผสมแป้งเนาะแป้งปั้นแป้งกัน อ่าอันนี้แป้งข้าวเหนียวเนาะถุงหนึ่ง นี่ วันนี้เราเอาแป้งธรรมดาเนาะไม่ผสมสี <laughs> ไม่ผสมใบเตยไม่ผสมสีอะไรเนี่ยเป็นธรรมดาเลยแป้งขาวนี่เลยเนาะ
ใส่ใบเตยกับปั่นน้ำใบเตยผสมใส่
อืมใครจะใครจะไปใส่น้ำใบเตยน้ำดอกอัญชัน
อืมใส่
อืมน้ำอ้อยอืม
ขนมกันใส่ไปได้หมดอะ
อ่าน้ำอ้อยแดงก็ได้แล้วแต่เนาะ เนี่ยมาตรฐานสากลก็นี่เลยนี่แป้งผสมน้ำ แป้งผสมน้ำ ค่อยๆใส่ไปก่อนเนาะค่อยๆใส่ แล้วค่อยนวดนวดนวด แล้วก็นวดแป้งอืมผง อืมก็ค่อยๆเติมน้ำอืม อย่าใส่เยอะทีเดียวมันจะแฉะไปเนาะก็ค่อยๆเติมไป ค่อยๆนวดค่อยๆเติม นี่นะเติมไป <coughs> ก็นวดไปเรื่อยๆนวดนวดนวดอืม วันนี้ใครจะใส่น้ำใบเตยก็เอาเอาน้ำใบเตยปั่นแล้วก็ใส่เนี่ย ค่อยๆใส่ไปแล้วก็นวด นวดแป้งนะนวดแป้งไป เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นกัน นวดนวดนวด อ่ะนวดนวดไปเริ่มได้ที่ละเนาะนวดไปเรื่อยๆ อ่ะแล้วก็นวดให้มัน ปั้นได้แบบนี้เนาะ
อืม
อ่านี่ไม่
อืม ได้
อ่าถ้าถ้าเราลองปั้นอย่างนี้นะ มันไม่เละหรือว่าไม่แตกเนาะก็ใช้ได้ละนี่ อ่าอย่างนี้
เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยแป้ง อ่าเดี๋ยวเราไปห่อกัน นี่เรียบร้อยแล้วเนาะใครอยากใส่สีดอกอัญชันสีดอกใบเตยก็คั้นน้ำมาใส่ได้นะ ตอนผสมแป้งตรงนี้นะคะ อ่าตอนนี้อุปกรณ์เราเสร็จแล้วเนาะมีแป้ง ข้าวเหนียวเนาะ ไส้หวานก็คือไส้มะพร้าวโม่ใส่งาขี้ม้อนเนาะ นี่ยายก็ปั้นลูกละใบตองนี่ใบตองที่เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย เนาะ ท้องซึ้งเนี่ยซึ้งเอาไว้นึ่งเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อ ว่าเราจะห่อยังไงนะ อ่าก็ปั้นลูก ก่อนห่อไส้ก่อนพี่ใหญ่
หืม
ห่อไส้
ไม่ใช่เลย อ๋อเกมได้ให้ไง
จัง อ่านี่ นี่ใส่กันเนาะเอาลูกไม่ต้องลูกใหญ่มากเนาะ ลูกใหญ่มากจ้า นี่ก็แล้วก็มาทำเป็นแผ่น แล้วก็เอาไส้ใส่ แล้วก็ห่อลงไป อ่าแล้วก็ห่อ
หนูเคยทำ
ห่อลูกนะคะห่อลูก อ่านี่ก็วางนี่เนาะ
ทำแล้ว
แล้วเราใส่ใบตองกัน
ทำอ่ะ
เนี่ยนี่ทำไส้นี่ไส้ ได้ได้วันนี้เดี๋ยวเรามีสาวน้อยนี่ น้องเนยมาช่วยห่อขนม เนาะอ่าเดี๋ยวเราห่อ อ่ะห่อใบตองนะอ่าใบตองเอาตังตูดมันออกมา
เนี่ย
เอาแหลมแหลมเข้าหาตัวแล้วก็พับ ม้วนนะเป็นกลวยเนาะถ้าเป็นกลวยนี่
อืม
กลวยนี่ก็พับลงไป ซ้าย ขวานี่ แล้วก็พับก็เอาปลายมันยัดเข้าไปตรงรู โชะ
นี่
เรียบร้อย
แหลมเป๊ะ
เรียบร้อยแหลมเปี้ยเลย
นี่
เนี่ยเอาวาง
นี่ ขนมนมสาวนะ
<laughs>
<laughs> นะขนมจ๊อกนี่ อืม อืม
ขนมของขนมอะไรเนี่ย
ขนมจ๊อก
ขนมเทียนขนมเทียนเขาเรียกขนมเทียน
คนไทยเขาก็เรียกขนมเทียน
ขนมเทียน
นี่ ได้ใส่ไส้ อืม
ใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะ
อืมใครชอบไส้เยอะก็ใส่เยอะๆแป้งน้อยๆนะแน่นๆอย่างนี้เนาะ ไส้ทะลักเลย ไส้ทะลักอืม อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาห่อกัน น้องเนยยังมาช่วยห่อใช่ไหมคะ <laughs> สาวน้อย อ่านี่เราห่อเรียบร้อยแล้วเนาะ เอาใส่ซึ้งนี่นึ่ง เพื่อที่จะนึ่งอ่าตั้งไฟ ตั้งไฟนึ่งก็ใช้ไฟแรงเนาะ ประมาณครึ่งชั่วโมง ถึงสี่สิบห้านาทีก็สุกละได้ทานละเนาะ อ่าเดี๋ยวเรานึ่งกันก่อน อ่ะขนมเทียนขนมจ๊อกเขา สุกแล้ว เออ ตองเหลืองละเนาะพอตองเหลืองนี่ก็สุกละเนาะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วอืม อ่าเรียบร้อยแล้วขนมจ๊อกนะขนมเทียนเนาะขนมจ๊อกคนเหนือขนมจ๊อกไส้หวาน นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้เราพอดีแป้งเราใช้แป้งขาวธรรมดาไม่ผสม ไม่ผสมสีไม่ผสมอะไร ก็จะแป้งก็จะออกมาเป็นสีขาวเนาะอุ้ยร้อน ไส้นี่ไส้ไส้หวานเป็นไส้มะพร้าว งาขี้ม่อนนี่งาขี้ม่อนงาทางเหนือ นี่ น่าทาน นี่เนาะก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะวิธีทำไส้ก็ง่ายๆนะก็ลองทำกันดูนะคะ นี่เทศกาลสงกรานต์เนาะกับขนมจ๊อกอ่าขนมเทียนอาหารเหนือครัวยายนอมจ้า ติดตามให้กำลังใจยายด้วยเนอะ